อ่าสวัสดีครับวันนี้เราก็ จะมาสอนโหลดหมูมาแล้วครับ เราเข้า Play Store ไปเลยครับ พิมพ์ว่าหมูมาแล้วนะครับอ่าเราก็พิมพ์มาแล้วครับ เรากดข้อแรกเลยครับ เราเปิดครับผมจะเปิดครับ วิธีการเล่นนะครับ ตรงนี้ วิธีการเล่นนะครับ อ๋อ ช้าเลย โอ้ยวิ่งเร็วๆครับ มันไม่วิ่งครับ
อย่างน่ะ
มันยาวคนเดียวอะ
ถึงว่าอะไรจน มึงเบิ่งอันนี้โอ้
อย่าปากอย่าปากเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปาก นะครับ มัน Wi-Fi มันก็ ก็ไม่ค่อยเร็วครับ เรากดไปเลยครับ เข้ามาแรกๆคุณคุณจะให้ มันจะมีตัวสอนนะครับ กดครับว่าผมจะได้อะไรครับ โอ้โหได้เงินครับ ไปแล้วครับอ่าเรากดดีครับโอ้โหเราไม่กดครับ กดไหมครับแล้วเอาไหนครับเอานี้ครับเอานี้ครับ เอาซ่อมมาครับ เอาไหมครับเอานี้ครับ โอ้โหเอานี้ครับ เอานี้ครับ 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 เอาสุดท้ายครับ สร้างสำเร็จครับ โอ้ เอานี้ครับ สร้างสำเร็จครับเยี่ยมครับ กดนี่ครับ เอาหมูใหม่ครับ โอ้ยเก่งนะมั้ง เอาเงินหมดแล้วครับ โอเคครับ แล้วก็เลื่อนมาอย่างนี้ครับเอา เราเลื่อนมาอย่างนี้ครับเราจะผ่านไปเออเรากลับเราเลื่อนมาอย่างนี้ครับ
เอามา
กดไปเลยครับ จะได้อะไรครับไม่รู้ โอ้ ได้เงินครับกดไหมครับ โอ้ได้เงินอีกแล้วครับ กดไปอีกครับ
มึงเอาเบิ้งกดกดตีนเลย มึงเอาเบิ้ง กดกดตีนเลย
โอ้กดไปอีกครับ
ตลกมั้ง
โอ้ยเงินสิบห้าเคครับ เงิน
ว่าจะเทวดา เป็นหยัง
เกมู
โอ้เงินแม่ สองแสนเอามาจะใส่ละ
ได้เห็นอันนี้เอา
เอาเกมมูเขาเห็นเลยนะสิเจ๊
อัดวิดีโอเลย โอเค
ได้ยี่สิบห้าเค
บอกกูเอาเงินเป็นเฮ็ดหน่อยเนี่ย ให้ให้เต็มหมดเลย
สร้างอ่ะ
ให้สร้างสำเร็จหมดเลย เออได้แต่เงินนะแม่น่ะ อย่างโหดครับวันนี้ เราได้แต่เงินครับ
โอ้ย
โอ้โห ได้เงินอีกแล้ว ได้เงินอีกแล้ว ปิ้ง โอ้โห ได้โล่ครับ โอ้โห จึ๊กได้ปล้นครับ ได้ปล้น ได้ปล้นเออ ปล้นเมืองไหนครับ เอาเมืองนี้ครับ เมืองสองครับ โอ้โห ได้เงินตั้งเยอะครับตกลงครับปล้นครับ แล้วก็ โอ้โห ขนาดนี้ แค่นี้นะครับ
ตัดวี
จบวิดีโอครับ มา
ไปบ่ไปเล่นกินข้าว